อันนี้ก็อาจจะมุมหลังบ้าน เสียงนกเสียงกาก็จะเยอะหน่อยนะคะ จ้ะ สวัสดีจ้าวันนี้ติ๊กจะพาทุกคนมาตำบักหุ่งอยู่ หลังสวนไผ่นะจ๊ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็คือตำบักหุ่งอะไรพี่น้อง เนี่ยมีบักพริก มีบักนาว แล้วก็มีบักเขือเทศนะจ๊ะ อันดับแรกนะคะพี่น้องเราก็จะมาฝานบักหุ่งก่อนเนาะ ไม่มีทางขยะ อุ้ย อุ้ยพี่น้องพี่น้องเบิ่ง มะละกอเหิม โอ้ยตายแล้วน่าอร่อยมาก เฮากับสีฟานบักฮุงนะคะพี่น้อง ฟานเป็นเปลือกแบบนี้เฮาขี้ไอเอาง่ายๆซะต้นขี้คานจอกค่ะเพราะว่า ต้นจอกเราเส้นมันหน่อยโพดนะคะมันก็สิเส้นเป็นเดี่ยวเป็นเดี่ยวแบบนี้แหละ อันนี้เนาะมะละกอเหิมนะจ๊ะ จะบอกว่ามะละกอเหิมนี่กินอร่อยมาก มันมีในมันใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็มาเคาะในมันออกนะคะ เราได้เส้นมะละกอแล้ว โอเคทุกคนเมื่อกี้เราได้เส้นบักฮุงแล้วเราก็สิมาเริ่มตำนะคะ อันดับแรกก็เราต้องใส่บักพริกลงไป นี่ ใส่ลงไปเลยจ้ามักเผ็ดมักบ่เผ็ดใส่ลงไปเลยพี่น้องเสร็จแล้วเราก็สิตำบักพริกนะคะ เฮาก็สิหยุมเส้นบักหุ่งใส่เล็กน้อยนะคะพี่น้องเพื่อ บ่ให้บักพริกมันกระดอนเข้าตาเฮานะคะหยุมใส่ไปค่ะ ถ้าโคกมันกระดอนก็ต้องหาแนวจับนะคะ ว่าตำแหลกแล้วพี่น้องแหลกแล้ว จะก็จะมาใส่หมักเคียเคียนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่มะเขือเคียเสร็จแล้วเราใส่มะนาวนะคะทุกคน เสร็จแล้วใส่มะนาวเสร็จแล้วนะคะ ผงชูรส ใส่ลงไปเลยนะคะ พอ น้ำตาลเล็กน้อยจ้ะไม่ต้องเยอะ สั้น อุ้ยเหี่ยว ปลาร้าแกะใหม่ ปลาร้านี่แซ่บแห้งพี่น้อง แกะแล้วนัวเลยจ้ะใส่ปลาร้าลงไป1ช้อน2ช้อน3ช้อนจ้ะ ปิดบัดที ชิมมัน แซ่บไหมพี่น้อง ใส่เส้นบักหุ่งลงไปมันเบิดเลย กินปลาร้าไหมพี่น้องจนแมงวันมาตอมมาเอา สุดยอดแท้ ชิมมานี่ แซ่บแม่พี่น้องสุดยอด ในการเรา ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งยั่วๆจ้า เสร็จแล้วพี่น้อง ตำบักหุ่งยั่วๆจ้าเฮาก็สิมาซิมเบิ่งอยู่บางอย่างนี่ซิมไปแล้วแซ่บแซ่บอันนี้นั่งอยู่หลังเฮือนนะคะก็สิมีเสียงนกเสียงกาเสียงมอไซค์เล็กน้อยนะคะพี่น้อง แซ่บครับ สุดยอดจ้ะ สุดยอดอ่ะ บักหุ่งเฮิมค่ะ อันนี้ก็อาจจะมุมหลังบ้าน เสียงนกเสียงกาก็จะเยอะหน่อยนะคะ แซ่บ ผักอันนี้แซ่บๆพี่น้อง เขาเอิ้นผักหยังก็บ่บุแต่ว่ากินแซ่บมันกรอบนะ เดี๋ยวยังไงเตือนกันลาไปแล้วนะจ้าเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วจะทุกคนถ้าผู้ใดมักคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องพีคโบทานิกเป็นกำลังใจให้กับเตือนให้คลิปวิดีโอใหม่ๆลงทุกมือทุกมือนะคะจังไดเตือนกันลาไปแล้วบ๊ายบายบ่แม่นพักที่เขียวแล้วบ่นะสวัสดีจ้า